รัฐบาลปิดกั้นเสรีภาพในการพูด สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐหลังจากที่ TikTok ถูกขายกิจการ เนื้อหาวิจารณ์รัฐบาลและก็เรื่องการเมืองบางเรื่องกำลังถูกหายไปจากแพลตฟอร์มคลิปสั้นแนวตั้ง ประชาชนบางส่วนไม่พอใจและกำลังหาที่พึ่งใหม่ TikTok ที่เกิดใหม่ในสหรัฐจะไปต่ออย่างไร เมื่อถูกกำกับเสรีภาพในประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่าเสรีภาพคือสมบัติของทุกคน สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้วันแห่งความรักนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังฮือฮาในโซเชียลมีเดียของสหรัฐ เพราะว่ามีบางสิ่งกำลังจะไม่ถูกรักนะครับ นั่นก็คือ TikTok คลิปสั้นแนวตั้งที่เรากำลังไถอยู่เนี่ย หลังจากที่ TikTok เขาได้ถูกซื้อกิจการในสหรัฐนะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้หลายล้านรายเลยนะครับกำลังทยอยออกจากแอป นั่นเป็นเพราะอะไรทำไมเขาต้องหนีออกห่างจากแอปตัวนี้ แล้วแอปที่มาแทนที่ตัวใหม่เนี่ยจะแทนที่ได้จริงไหม วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ TikTok ช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายของ TikTok เนี่ยต้องกลับไปตั้งแต่ หก ปีที่แล้วในปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ โดนัลด์ทรัมป์มีแผนที่จะลงดาบ TikTok นะครับด้วยการแบน แต่ก็เปลี่ยนใจครับ แถมยังหันมาใช้ TikTok ในการหาเสียงของตัวเองด้วยจนมีผู้ติดตามหลายล้านคนเลยครับ ต่อมาคู่แข่งของเขาอย่างโจไบเดนนะครับกลับมาสนับสนุนแล้วก็เอาเรื่องนี้มาขยี้ใหม่อีกรอบหนึ่งในช่วงที่โจไบเดนเขาเป็นประธานาธิบดีจนสภาคองเกรสเนี่ยได้ผ่านกฎหมายนะครับแล้วก็บังคับขาย TikTok ในสหรัฐท่ามกลางคำท้าทายจาก TikTok และความไม่พอใจที่มาจากประชาชนมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ต่อมาในยุคที่ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีในสมัยปัจจุบันนะครับ TikTok ในสหรัฐก็ได้ถูกขายให้กับทุนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Oracle บริษัทการลงทุนของสหรัฐที่มีชื่อว่า Silver Lake และ เอ็ม จี เอ็กซ์ บริษัทลงทุนตะวันออกกลางจากอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเริ่มทยอยมาหลังจากที่มีผู้ใช้บางส่วนเขาเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าเนื้อหาบางเนื้อหาบัญชีบางบัญชีถูกลบออกไปโดยเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองรวมถึงประเด็นละเอียดอ่อนต่างๆครับจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาวอเมริกันเริ่มตั้งข้อสังเกตเกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่มีการโอนกรรมสิทธิ์ TikTok ให้กับเจ้าของใหม่นะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นน่ะสหรัฐมีเหตุการณ์สำคัญ สอง เหตุการณ์ด้วยกันที่เกิดขึ้นนั่นก็คือพายุหิมะที่รุนแรงแล้วก็หนาวจัดพัดถล่มประเทศทำให้ประชาชนประมาณ สอง องร้อยสามสิบ ล้านคนเนี่ยต้องเฝ้าระวังไฟดับแล้วก็เหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆนะครับอีกเหตุการณ์ก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองยิงพลเรือนจนเสียชีวิตนะครับพายุฤดูหนาวเนี่ยได้สร้างความเสียหายให้กับศูนย์ข้อมูลของ Oracle หลายแห่งเลยซึ่งเป็นศูนย์ข้อมูลที่ TikTok กำลังพึ่งพาอยู่ด้วยแต่ว่าบริษัทก็ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะในขณะนั้นนะครับตัวแอปก็มีปัญหาขัดข้องอย่างรุนแรงตามคำแถลงการจากบริษัทผู้ใช้หลายคนเนี่ยกล่าวว่าเขาไม่สามารถอัปโหลดวิดีโอได้บางคนเนี่ยวิดีโอของพวกเขาอ่ะไม่ได้รับยอดวิวด้วยแม้ว่าจะมีผู้ติดตามจำนวนมากก็ตามนะครับในขณะเดียวกันนะครับบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนเลยพยายามใช้ TikTok เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการเสียชีวิตอย่างโหดร้ายของพลเมืองที่ว่านะครับซึ่งเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถอัปโหลดวิดีโอได้หรือโพสต์ได้แต่ก็ไม่มียอดวิวครับผู้ใช้หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสกอตต์ไวเนอร์สมาชิกวุฒิสภาแห่งแคลิฟอร์เนียบิลลี่ไอริชนะครับนักดนตรีและน้องชายของเธอด้วยไปจนถึงสตาร์เตอร์นักแสดงตลกเขากล่าวหาว่า TikTok เธอปิดกั้นวิดีโอวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองยิงพลเรือนหรือเปล่าซึ่งสตาร์เตอร์เขากล่าวว่าเธอจะลบบัญชีของเธอซึ่งมีผู้ติดตามถึง สองแสนแปดหมื่น คนหรือแม้แต่วุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครตนะครับคริสเมอร์ฟีจากรัฐคอนเนคติคัตเขาก็ได้ทวีตว่าการเซ็นเซอร์เนื้อหาของ TikTok เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยครับหลังจากเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับทำให้ TikTok ต้องมาออกแถลงการณ์ซึ่งเขาเนี่ยกล่าวโทษว่าพายุหิมะแล้วก็ไฟดับวันนั้นน่ะทำให้เกิดปัญหานี้เพราะหลายเหตุการณ์ที่คนไม่สามารถอัปโหลดคลิปขึ้นไปได้ก็อาจจะเป็นปัญหาทางเทคนิคที่เกิดขึ้นหลังจากไฟดับซึ่งมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ร้ายแรงแค่ไหนนะครับร้ายแรงถึงขั้นว่าผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเกวินนิวซัมต้องออกมาประกาศนะครับว่าเขากำลังเปิดการสอบสวนว่า TikTok เนี่ยละเมิดกฎหมายของรัฐหรือไม่ด้วยการปิดกั้นด้วยการเซ็นเซอร์เนื้อหาที่วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองครับต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่สองเรื่องนี้เท่านั้นนะครับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างกรณีของบิสันโอดานะครับซึ่งเป็นนักข่าวนักกิจกรรมที่ได้รับรางวัลเอมี่ด้วยเขาได้พยายามโพสต์คลิปเกี่ยวกับกาซานะครับซึ่งขณะนั้นกำลังมีความรุนแรงกันอยู่หลังจากที่ TikTok เนี่ยเปลี่ยนเจ้าไปไม่นานแต่บัญชีของเธอดันถูกลบทิ้งแต่ว่าโชคดีไม่นานก็ถูกกู้คืนกลับมาได้เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า TikTok กำลังเซ็นเซอร์กำลังปิดกั้นเนื้อหาอยู่หรือเปล่าและเธอก็ไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับที่ถูกปิดกั้นเนื้อหายังมีคนอื่นๆอีกมากมายที่รายงานเกี่ยวกับเนื้อหาการวิพากษ์วิจารณ์ของโดนัลด์ทรัมป์การวิจารณ์การเมืองหรือแม้แต่ประเด็นเนื้อหาที่มันละเอียดอ่อนก็เริ่มหายไปจาก TikTok แล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับไจกริสฮอสซันนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัย Royal Roads นะครับเขาได้แสดงความเห็นนะครับว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยนะครับว่าเนื้อหาที่ถูกปิดกั้นมันปิดกั้นจริงไหมหรือมีการเซ็นเซอร์หรือเปล่าเพราะอัลกอริทึมเนี่ยมัน ทำได้ยากมากมันทำงานแบบกล่องดำเราไม่รู้เลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในมันจึงพิสูจน์ได้ยากมากครับแม้ว่า TikTok จะออกมาแถลงการแล้วนะครับแต่ว่าการระบุตัวผู้รับผิดชอบที่ช้าเกินไปเนี่ยไม่ได้ช่วยลดการกร่นด่าจากผู้คนหรือว่าลดความไม่พอใจจากผู้ใช้นะครับเพราะว่ามีผู้ใช้จำนวนหนึ่งนะครับพยายามออกจาก TikTok เวอร์ชันอเมริกาสนองต่อสิ่งที่ TikTok ทำกับเขานั่นก็คือเซ็นเซอร์ในสิ่งที่พวกเขากำลังรู้สึกอยู่ครับการอพยพออกจากแอปในครั้งนี้นะครับทำให้ผลักดันผู้เล่นใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่า Upscrolled ซึ่งได้รับอานิสงส์เต็มๆ Upscrolled เป็นโซเชียลมีเดียแบบ short form video นะครับเหมือนกับ TikTok เลยแต่ว่ามีจุดขายสำคัญมากๆนั่นก็คือเซ็นเซอร์เนื้อหาน้อยกว่าสัญญาณที่ทำให้รู้ว่า Upscrolled นั้นได้รับความนิยมนั่นก็เพราะว่ามีผู้ใช้เนี่ยกระโดดจาก สี่หมื่น เป็น หนึ่ง ล้านคนขึ้นเป็นแอปฟรีอันดับหนึ่งในสหรัฐการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนี้นะครับทำให้แสดงให้เห็นว่าประชาชนไม่โอเคกับการควบคุมการใช้งานโดยอัลกอริทึมนะครับ Upscrolled คือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอิสระที่เติบโตอย่างรวดเร็วสร้างขึ้นบนพื้นฐานความโปร่งใสความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและเสรีภาพในการแสดงออกมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับรวมถึงครีเอเตอร์แล้วก็ชุมชนต่างๆกำลังประเมินใหม่ด้วยครับว่าพวกเขาจะไปสร้างฐานชุมชนที่ใดดีหลังจากมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของ TikTok ไปจนถึง policy ในการควบคุมเนื้อหาครับแต่ใช่ว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบนะครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียเพราะว่ามีผู้ใช้หลายรายแล้วนะครับออกมาเริ่มสะท้อนปัญหาหลักของ Upscrolled นั่นก็คืออัลกอริทึมมีผู้ใช้คนหนึ่งนะครับรีวิวว่าฉันชอบแนวคิดของแอปโซเชียลมีเดียที่มีจริยธรรมนะอยากมีเพื่อนมาใช้แต่ว่าอัลกอริทึมเนี่ยจะต้องปรับปรุงฉันไม่สามารถทำหน้า for you หรือว่าหน้าเฉพาะคุณแสดงอะไรที่ฉันสนใจได้เลยอยากได้เนื้อหาที่ตรงใจก็ไม่ได้มาถึงคำถามสำคัญนะครับว่า Upscrolled จะแทนที่ TikTok ได้ไหมซึ่งศาสตราจารย์ใจคริสฮอสสันเขาได้แสดงความเห็นว่าน่าจะยากเธออธิบายว่าเว้นแต่ Upscrolled เนี่ยจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้คนก็ไม่น่าจะเลือกมันแทน TikTok แน่ๆในฐานะที่ TikTok เนี่ยก็มีฐานผู้ใช้ที่แข็งแกร่งกว่านะครับในทุก สองถึงสาม ปีนะครับดูเหมือนว่าสื่อจะเผยแพร่บทความเกี่ยวกับเหตุผลที่ควรออกจาก Facebook แต่ Facebook กับ X ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราเรียกสิ่งนี้ว่า Network Effect หรือว่าผลกระทบของเครือข่ายยิ่งคนใช้มากแพลตฟอร์มก็ยิ่งมีค่าถ้าเพื่อนของคุณอยู่บน TikTok นะครับคุณก็อยู่บน TikTok แม้ว่ามันจะมีปัญหาก็ตามเพราะคนติดตามของคุณอยู่ที่นั่นเนื้อหาที่คุณชอบอยู่ที่นั่นผู้ชมที่รอคุณก็อยู่ที่นั่นการย้ายแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมดนั่นเท่ากับว่าคุณต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนี่คือเหตุผลหลักเลยนะครับว่าทำไมการอพยพโซเชียลมีเดียมักจะไม่ประสบความสำเร็จครับต้องบอกว่าที่เล่ามาทั้งหมดยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่า TikTok ภายใต้การบริหารของกลุ่มทุนใหม่ที่ไม่ใช่บริษัทแม่เดิมอย่างจีนอย่าง ByteDance แล้วนะครับจะมีการกำกับเนื้อหาจะมีการเซ็นเซอร์เนื้อหา หรือไม่นี่เป็นเพียงข้อสังเกตจากผู้ใช้เท่านั้นครับ แต่ก็นั่นแหละครับ คงไม่ต้องรอให้ใครออกมาบอกว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ เพียงแค่ผู้ใช้สัมผัสได้ว่ามันไม่โอเค ก็แค่เลิกใช้ ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือคนพยายามออกจากแพลตฟอร์ม บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีนะครับ แอปหนึ่งอาจจะให้ความเป็นอัลกอริทึมที่ดีมากซีวิไลมาก แต่ต้องแลกมากับข้อมูลส่วนตัวของคุณ แต่อีกแอปหนึ่งให้ความเป็นส่วนตัว แต่ต้องแลกมากับประสบการณ์ที่ยังไม่สมบูรณ์ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกแบบไหนครับ